สวัสดีค่ะ อาจารย์ Auemphon M. นะคะ อาจารย์ประจำสำนักวิชาแพทยศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นปฏิบัติการนะคะในหัวข้อของวิชาหลักจุลชีววิทยาค่ะ โดยที่ปฏิบัติการในวันนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับ การทดลองที่เกี่ยวกับแบคทีเรีย แล้วก็ราวิทยาค่ะ ต่อไปก็คือเทคนิคนะคะการตรวจหาเชื้อโรคที่ก่อโรคเชื้อราที่ก่อโรคบนผิวหนังนะคะ โดยทั่วไปแล้วการตรวจหาเชื้อราที่ก่อโรคบนผิวหนังเนี่ยเราก็จะทำด้วย 2 วิธีด้วยกันนะคะ คือ 1 วิธีการขูดเชื้อออกนะคะ ก็คือ Skin scraping นะคะ จะเป็นการใช้ใบมีดนะคะ ขูดบริเวณรอยโรคโดยตรง วิธีที่2นะคะคือการใช้ Scotch tape technique ก็คือการนำสกอตเทปนะคะไปแปะลงบนผิวหนังที่มีรอยโรคนะคะ จากนั้นก็นำสกอตเทปนะคะมาแปะลงบนสไลด์แล้วนำไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ ก่อนอื่นจะขอแนะนำอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในปฏิบัติการนะคะ ก็ได้แก่ อุปกรณ์สำหรับ การทำ aseptic technique นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะใน Scotch technique ก็ได้แก่สกอตเทปนะคะสไลด์นะคะแล้วก็ cover slip ส่วนอุปกรณ์สำหรับทำ skin scraping นะคะก็ได้แก่ใบมีดผ่าตัดค่ะ อุปกรณ์อื่นๆนะคะก็ได้แก่อุปกรณ์การฆ่าเชื้อนะคะ เช่นสำลีนะคะ น้ำยา normal saline น้ำเกลือนะคะ ยาแดงนะคะ แล้วก็ปากคีบ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราทำการนำเชื้อนะคะออกจากผิวหนังแล้วนะคะ ก็จะนำมาย้อมดูนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ในการย้อมดูก็ได้แก่ตัวโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ ที่จะทำให้ เคราตินนะคะ หรือว่าผนังเซลล์ของเชื้อราเนี่ยอ่อนลงทำให้เรามองเห็นโครงสร้างของเชื้อราได้ชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีสีย้อมนะคะ โดยทั่วไปก็จะใช้สีน้ำเงินนะคะ เป็นชื่อสี lactophenol cotton blue ค่ะ ต่อไปคือการสาธิตนะคะ วิธีการขูดเชื้อนะคะ การขูดเชื้อราจากบาดแผลหรือว่ารอยโรคนะคะ หรือว่าการทำเทคนิค skin scraping นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมนะคะ อุปกรณ์สำหรับการทำความสะอาดผิวหนังนะคะ ก็จะมีสำลี sterile นะคะ น้ำเกลือนะคะ แล้วก็ปากคีบ แล้วก็จะเตรียมนะคะ น้ำเกลือนะคะ เทลงไปบนฝา ให้เรียบร้อย จุ่มน้ำเกลือพอหมาดนะคะ แล้วก็เช็ดนะคะ บริเวณที่เราจะต้องทำการขูดเชื้อนะคะ เพื่อให้ผิวหนังตรงนั้นเนี่ย นิ่มลงนิดหน่อยนะคะทำให้ไม่เกิดบาดแผล ใบมีดผ่าตัด นะคะ ก็จะเตรียมให้เรียบร้อยอยู่กับด้ามนะคะ นำสไลด์นะคะ กระจกที่เราต้องการจะ เอามาดูตรวจดูเชื้อนะคะรองไว้ใต้บริเวณผิวหนังที่เราต้องการขูด จากนั้นนะคะใช้ปลายใบมีดนะคะ ขูดเบาๆนะคะ บริเวณรอยโรคหรือผิวหนังที่ลอกเป็นขุยนะคะ เนื่องจากมีการติดเชื้อ จะไม่ขูดลึกนะคะ หรือว่าขูดลงไปบริเวณผิวหนังนะซึ่งอาจทำให้เกิดบาดแผลได้นะคะ ก็จะได้เศษบริเวณผิวหนังนะคะ ติดอยู่บน ปลายใบมีดนะคะเคาะเบาๆลงบนสไลด์ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำสไลด์ไปย้อมดูได้โดยการหยดนะคะโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ลงไป1หยด และปิดโดย cover slip ค่ะ นำไปตรวจใต้กล้องจุลทรรศน์ได้เลยค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่จะใช้ในการตรวจหาโรคบนผิวหนังนั่นก็คือการทำ Scotch tape technique นะคะ หรือว่าการใช้สกอตเทปเนี่ยนะคะ แปะลงบนรอยโรคที่อยู่บริเวณผิวหนังนะคะ แล้วนำมาตรวจหาเชื้อค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี สไลด์กระจกนะคะ แล้วก็สกอตเทป ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะสำหรับการทำ Scotch tape technique ก่อนนะคะ ใช้ glass slide นะคะ1ชิ้นนะคะนำ glass slide ขึ้นมา ดึงสกอตเทปนะคะให้มีความยาวนะคะ ที่พอจะ ยาวกว่าความยาวของ glass slide นะคะ ประมาณ2เท่านะคะ นำไปแปะบริเวณขอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ด้านหลังของ glass slide นะคะ ในลักษณะนี้เพื่อให้มีพื้นที่ในการ แปะกับผิวหนังของผู้ป่วยนะคะ จากนั้นนะคะนำบริเวณส่วนเหนียวนะคะของสกอตเทปเนี่ยแปะลงไปบริเวณรอยโรคที่สงสัยนะคะ หรือเป็นบริเวณรอยด่างนะคะ ที่เราสงสัยเช่นกากเกลื้อนนะคะ ผู้ป่วยก้มลงนิดนึงค่ะ แปะลงไปตรงๆบริเวณผิวหนังนะคะ ใช้มือกดเบาๆบริเวณรอยโรคนะคะ เพื่อให้ชิ้นส่วนของ เชื้อรานะคะ หรือผิวหนังหลุดออกมา จากนั้นค่อยๆลอกค่ะ ก็จะได้ลักษณะของ ผิวหนังนะคะ ติดอยู่กับสกอตเทปหลังจากนั้นพับนะคะสกอตเทปเข้าไป นะคะ ให้แนบกับสไลด์ นะคะ ก็จะได้สกอตเทปที่นำไปตรวจภายใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ